ได้เลยโซโซ โว้
สวัสดีค่ะพี่น้องออเดอร์วันนี้ปังมากนะคะ อันนี้แพ็คเซตเรียบร้อยนะคะ เตรียมรถเข้ามารับนะคะ พี่น้องคะออเดอร์จริงแพ็คจริงนะคะ พี่น้องสำหรับพี่น้องที่อยากจะหายเป็นฝ้าเป็นกระอยากหน้ากระจ่างใสนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวครีมกันแดดเซรั่มนะคะ แล้วก็สบู่ช่วยในเรื่องฝ้ากระแล้วก็หน้ากระจ่างใสขึ้นนะคะผู้ที่มีอายุหลายนะคะก็ใส่ได้ผู้ใส่ก็ใส่ได้เห็นผลเหมือนกันนะคะ อันนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าประจำนะคะ ใส่ได้ตั้งแต่ชุดแรกเห็นผล
ย่างน้ำฟังเด้
บรรยากาศน้องสาหลังบ้านพี่น้องค่ะ
อย่างติดๆน้ำฟัง อ่ะ นี่เด้
กระท่อมหลังบ้าน กับสาหน่อย
อย่างขึ้นไปตื้นๆไปตื้นๆอีกเออ
พ่อกับหลานกำลัง หาปลาลาบนะคะนี่มาแรง
นี่ลากขึ้นไป ลากขึ้นไป เดี๋ยวจะเพิ่มย่าง
ตรงนี้ก็เหมือนเมือง
ได้ยักตัวเนาะบังดูบังดูอู้ปลาเด่นปลาเต้น
ยืนอยู่ เออยืนอยู่หันละ
บังดูมันสิได้ยักตัว
โอ้ย ละ มันมันออกเบิดละที่คือมิดกิรีแท้
เดี๋ยวงมบังดูลองเตือนงมหุ่น
พ่อได้ไปยัง
ฮะ
พ่อได้ไป
มาซ่อน
ปลาช่อนเอ้ยปลาช่อนต้องเงี้ยวออก เงี้ยวละ
เดี๋ยวบ่บังดูบังดูบังดู
บ่เห็นโต๊ะ เดี๋ยวจะถีบไปเลย เออ นี่ยังถีบบ่
ได้เลยโซโซ โว้ ใหญ่มากครับผม
ปลาช่อนใหญ่ อ่า
ได้ปลาซ่อนต้มแล้วห่อมือแรง
ปลาต้มแล้วย่างปลาลาด
ยังปลาลาบยังปลาลาบ ของแท้ของแท้
ช่อนปลาช่อนใหญ่
ตัวใหญ่มากพี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะซาลังบ้าน หัวอาหารบริเกียนค่ะธรรมศาสตร์ <laughs> โอ้โห
ช่อนครับ
นี่แหละ นี่แหละค่ะพี่น้องปลาที่ได้ค่ะ
พี่น้อง
วางลงเลยอุ้ยปลากดพร้อมบ่เท่า
อืม
อู้ ปลากดปลาคอปลาอย่างเนี้ยปลานิ่นก็มี
อืมปลาน้องนวล
สารพัดปลาพี่น้อง
ปลาตะเพียนหรือปลาปาก
ได้ทั้งปลาลาบ
ตัวใหญ่ครับ
ปลาลาบปลาต้มนี่แหละ
มามาฝักลาบพี่น้อง
ปลาในสาลังบานพี่น้องคะพ่อได้กินนะคะ
อ่อนจักหน่อยตักใส่
ต้มปลาพี่น้องคะ ไข่ไหม ไข่ปลา สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมาพบพ้อกับเราสองคนครับ
ในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวมีภาพพี่พ่อน้องมากิน ต้มปลาคอใหญ่ลาบปลาตะเพียนหลังบ้านพี่น้องคะ
อืม
จัดปลาหัวปลาคอเพีย
แซ่บเหมือนกันพี่น้อง
หัวใหญ่ๆอู้ยตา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 ย
อ่ะเอาลงด้านข้างหรือมา
เออเอารถเอารถเอารถ
กินข้าวนี่ดิ มาเด้อพี่น้องเด้อ
ไข่ไหม ตัวไข่ไข่พี่น้องคะมาเลยค่ะ
แซ่บน้ำเฮาเด้อ
อืม มัม แซ่บ ก้อยปลา ลาบปลาเนาะ ถ้าก้อยมันต้องดิบเนาะ
อืม
ลาบปลา
ไม่ได้กินโดนเลยพี่น้อง
พริก
อืมท้องหัวมันแซ่บ
สุดยอด
หมองแซ่บมันกับหัวปลาคอใหญ่เนี่ย ซอยเนื้อปลาคอใส่น้ำพี่น้อง
สะอ่อนหัว
อืม
ใคร ได้เลย
ช่วงนี้ปลากำลังไข่เลยพี่น้อง สาน้ำ <laughs>
คือขอละค่ะผู้ใดสนใจผลิตภัณฑ์ ลดสิวลดฝ้านะกระจ่างใสผู้บ่เป็นฝ้าก็ใส่ได้เด้อพี่น้องเด้อ
ผู้ใดอยากให้หน้ากระจ่างใสติ
พี่น้องบางคนเพิ่นงงขายของแนวใดคือบ่เห็นว่าก็บ่รู้ว่าขายหยัง แต่ก็ได้ขายดีทุกมื้อนะพี่น้องค่ะงงบ่ จะบ่เคยเห็นหน้าผลิตภัณฑ์นะ แต่มีลูกค้าเก่านะคะที่เคยที่รู้จัก
ใส่ดีแล้วบอกต่อพี่น้อง
อืม บ่เคยโซ่แบรนด์นะคะเจ้าของ ป่านนั้นยังเลยขายดีขายดี เพราะว่าเพิ่นใส่แล้วเพิ่นเห็นผลอีหลีนะคะ <laughs> ก็เกิดการบอกต่อ
แซ่บเนาะ ท้องพุงมัน
ใช่พี่
ผู้ใส่ได้ผู้ใส่ก็ใส่ได้เด้อพี่น้องเด้อ
อืม
อืม แซ่บเนาะ ท้องห้องบ่ <laughs> กินอยู่ยังท้องห้อง <laughs> คักอยู่แล้ว
ซดน้ำโกกๆ
อืม
มันฮ้อน
เวลาต้มปลาหมองแซ่บสุดกับหัวมันเนี่ย
หัวกับไข่ดิ
อืม ให้สาน้ำมันนะ ให้กิน
แม่นอยู่บ่
ให้กินไข่น้ำนะ
แอบรักใครจ้ะเนี่ย
มันเลย
ปาด ไม่ค่อยซะ
เอาเลย
หัว อืมแซ่บ
ไหน กำลังแซ่บดึงหูไว้กับบ่ฟังเด้อพี่น้อง ดูข้างหน้า
ปลาแซ่บ พอคั่วอีก
บองกินมันหลายเด้ในหัวปลาคอ บ่ได้จัดเมนูนี้โดนแล้วพี่น้อง
คือว่ามีปลากดนำ
มันหลายโพดเลยบ่ได้เฮ็ด
เหรอ
<laughs> อืม เดี๋ยวนี้ก็เต็มหม้อแล้ว
จังต้มเนาะ
ว่าสิต้มใส่แล้วทีแหละ
เสียดายกินมาเบิดจ้ะ
อืม จะคั่วไว้แล้ว
ฮะ กลัวอะไรบ่
คั่วอืมคั่วไว้แล้ว น่าใส่ตู้เย็นไว้ สดน้ำนะ
เราจะน้ำบกเนาะ แซ่บแห้ง
เสื้อน้ำเคียงก็พอนะ
มาปลายังไง
ปลาตะเพียน นี่ก็สองสาวเนี่ยเนาะ
อืม
กับลาบปลา
หมางหัวอย่างเดียว
เดี๋ยวสิย่างไปเอาหม้อต้มกับที่ ขันรายการครับ
พอแล้ว
อืม
โอ้แซ่บอีหลีไปแล้วค่ะ น้ำต้มเคียงถ้วยนะคะ อืม
เงียงใส่เพิ่นได้เลยบ่คัก
โอ้สะใจ กินร้อนๆนะคะ ต้มมากปลาสดๆนะคะขึ้นจาก สาลังบ้านนะคะพี่น้อง อย่าปล่อยไว้พอได้กินนะคะยามอยากกินก็ลงวานแหเอานะคะช่วงนี้น้ำมันไม่ค่อยลึกปานใดพี่น้องค่ะ อะจะรับไหมเนี่ย
เอาสองคนกับพาพี่พาน้องมากิน ต้มปลาแล้วก็ เงี้ยงล่ะลาบปลา
ค่ะถ้ากินบ่สุภาพจังไดก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆนะคะพี่น้องนะคะฮะ
สำหรับมื้อนี้สิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้วไว้พบกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง
สำหรับมื้อนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ